ไปอีกหลได้ไหไปอีกไหลไดไหลไปอีกแลคู่ทเจ็ดห่งพันคู่เจ็ก็ตบไปครับผมที่สองหมืน นะครับผมก็ต้องกลาสีบิดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่ต้องอยู่เกมทองอันยามันนี่นะครับผมเอาผมมาเรามาดูตารางาจ่ายกันนิดนึงเลยครับผมว่าเป็นยังไงตารางาจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นครับผมอ่ะทองเนี่ยจะเป็นเยอะสุดนะครับผมมันจะไม่มีทองนี่เยอะสุดตามด้วยอันยาไม่มีแหนงและม่วงและฟ้านะครับผมแล้วก็เขียวและน้ําตาลนะครับผมน้ําตาลนี่น้อยสุดเลยนะครับผมอ่า โอ้มีมีตัวคูณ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 แปดสิบเลยเหรอคูณคูณมากสุดเท่าไหร่ดีต่อห้าร้อยถึงห้าร้อยสเกตเตอร์สามตัวมีซื้อฟีเจอร์โอเคคอยว่าการอีกทีหนึ่งในฟีเจอร์แน่ครับผมอ่ะขอลองหน่อยวิสามจิตมาแล้วนะเออขอแค่หลายไปก่อนไม่งรีบเออ ไม่แตกตัวคุณนี่เลยเฮ้ยเข้าไปเนี่ยอย่างัรซูปเปอร์ไซย่าพลังโกคูอะ่ะห้าไม่ได้คุณแปดเมียนี่เอาค้างเลยมาละเมื่อกี้ค้างนะครับผมมาลุยต่อครับผมแม่แมาดันค้างเฉยเออ เออไปต่อฮะไปต่อฮะโอ้โหไม่ออกเลยวะเออโอ้โหไม่มาจริงวะเออสก็ตเตอร์ไม่าามารมาค่อยๆมาก่อนค่อยๆมาค่อยๆมาก่อนอุยคูนสามก็ได้วนี่จะได้คูนบ้างไหมนี่ เอาดิเอาหน่อยมาหน่อยเว้ยบึ้มป้าร์มเบกันไปบึ้งป้าร์มเบกันไปบึ้งป้ารัมเบกมาคูณสามมาแล้วครับผมและคูณสามเข้าไปเป้งครับผมถือว่ามางานดีอยู่ถือว่ามางานดีนอ้โหผมว่าผมต้องเข้าสูตรจริงๆแล้วแหละนะครับผมตัวใจเยอะคือตัวสีแดงนะครับผมลองลงมานะครับผมอ่ะสิบเทีครับผมหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้และสิบนผมถ้ามีสีทองก็สีทองนะครับผมขอลุยกันเลยสูตรยังไม่เข้าหรอต้องเข้าดีมันต้องมาแล้วดิเฮ้ยเอาเอาจริงไม่มาให้หรอไปเออแหวกกว่าจะเข้าเกือบหมดเออ เออมาไหลมาไหลไปเออดูวก็ขึ้นไม่เข้าแล้วแต่เข้าอยู่นะแล้วก็ไหลอยู่นะแล้มีคูณคูณสิบสามไปครับผมสี่ร้อยโอเคโอ้หกดตั้งนานสูดไม่เข้าตกใจเลยดูงก็ไม่มาซะแล้วคูณยี่สิบไหมเห็นแล้วฮะคูณยี่สิบลงไหมเห็นแล้ว เออและคู่ยี่าดิคู่ยี่าดีดีรู้เรื่องเลยครับผมคู่สองพันแปดรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องไปกันต่อฮะเออเออไปอีกเออไปอีกโอ นี่ะครับผมูไปดิาหกพันเออมาผมขอไปสุดท้ายเลยเปสุดท้ายเลยขอขอขอ,ขอสักสามร้อยได้ไหมสามร้อยพอสาอยสี่ร้กว่าสี่ร้อยสีร้อผมดอกนี้ให้รู้กันเลยครับผมมาโอ้คูสิบห้าล,ลงมาวะ่ะไปอีกอไหลได้ไหไปอีกไหลไดไหไปอีกอ แลคู่17อื็ดหนึ่งพันคูสิบก็ตบไปครับผมที่สองหมื่นหนึ่งนะครับผมก็สับตะไคร้เข้าไปดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ผมด้วยแล้วก็จะกัดคลิปหน้าสหรับคลิปนี้ที่อยู่กุบาครับผม